สวัสดีค่ะ กี้นะคะ ปกติกี้เป็นคนที่ฐานจมูกค่อนข้างกว้างนะคะ เวลาถ่ายรูปออกมาหรือว่าเวลามองตัวเองหน้าตรงอะค่ะ หน้าก็จะดูไม่ค่อยมีมิติเลยค่ะ ถ่ายรูปออกมาไม่ค่อยมั่นใจค่ะ วันนี้กี้เลยตัดสินใจมาเสริมจมูกที่ Hers Clinic ค่ะ ก็มารอดูผลลัพธ์กันนะคะว่าจะเป็นยังไง วันนี้กี้จะมาอัปเดตหลังเสริมจมูกครบ สอง เดือนไปนะคะ สำหรับเคสของกี้นะคะ ในวันนัดหมายผ่าตัดนะคะ คุณหมอก็แนะนำให้เสริมจมูกนะคะ ร่วมด้วยกับตัดปีกจมูกนะคะ ก็ตอนนี้นะคะทำทั้งสองอย่างไปครบ สอง เดือนแล้วค่ะ ก็จมูกดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ เวลาถ่ายรูปนะคะ ก็รู้สึกมั่นใจค่ะ แล้วก็ปลายจมูกดูเล็กลงนะคะทำให้ปลายจมูกดูสวยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนกี้นะคะ อยากให้จมูกดูมีมิตินะคะ ปลายจมูกดูเรียวสวยรับกับรูปหน้านะคะ ก็แนะนำให้มาปรึกษากับคุณหมอที่ Hers Clinic เลยค่ะ คุณหมอให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ คุณหมอออกแบบรูปทรงให้เหมาะกับคนไข้ในแต่ละเคสด้วยนะคะ และใส่ใจรายละเอียดรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ